มาหาเลาะป่าในนา ในนาแก่แล้วได้ในนาหลายหน่วยแล้วนะ คือ สุกคาต้น คาต้น ได้หลายแล้วนี่ ได้ในนาเต็มถังแล้วนี่ หลาย อุปกรณ์ นี่นู่นนะ ลูกบักใหญ่เดี๋ยวสอยให้ดู นู่นเห็นไหม ลูกบักใหญ่บักเตง นี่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  นี่ มดก็เยอะมดหลาย มดมันคือหลาย ในนาเต็มเลยเนี่ยมดก็หลาย อันไหนเอาถึง นกก็กินใบไหวมันคือลู่ดีกว่าเราอีกนกเนาะ เต็มเลย โอ้ยมดกัดมือ มดตาย ได้พอได้กินอยู่แต่ปลูกในนา หลายอยู่ พอได้กินอยู่ หมดกัดมือคัน ทั้งมือทั้งเท้าเลย <laughs> หมด หมดหลายแท้ๆจะพูดหยาบไปถ้าสมมติว่า หมด ได้หลายอยู่จ้ะ เนี่ย เนี่ยอันนี้ก็ซุกด้วยนี่ เริ่มแตกแล้ว เริ่มแยะแล้ว เริ่มแยะเริ่มแยะ ไม่น่าหลาย ในสวนหลังบ้าน ไม่น่าหลายอยู่จ้ะ